กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง Kaoyod Fishing นะครับ วันนี้ ก็ จะมาสาธิตวิธีการผูก ตะกร้อ ชิ่งข้างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับลูกหมุนลูกปัดตะกร้อตัวเบ็ดสาย พี อี เริ่มขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาลูกหมุนนะครับกับสาย พี อี ผูกลูกหมุนก่อนใส่สาย พี อี นะครับ วิธีการผูกก็สอดเข้า สอดอีกหนึ่งรอบนะครับ สอดสองรอบด้วยกันนะครับ จากนั้นก็นำมาพัน หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ พอครับชอบ เลขสี่เอาแค่สี่รอบก็พอ ต่อไปสอดเข้าห่วงนะครับสองห่วงนี้แล้วก็จับปลายไว้แล้วก็ดึง ดึงครับดึงดึงดึงนี่ลักษณะนี้ อ่ะแต่งมันหน่อย ใช้คัตเตอร์นะครับตัดสาย พี อี นี่ครับมันก็จะขาดง่ายกว่าใช้กรรไกรนะครับตัดไปก็มาแต่งมันหน่อย จะใช้ ไฟแช็ก เอฟหล่นนิดหนึ่งนี่แค่นี้ครับสวยละจากนั้นนะครับก็ใช้ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับมาร้อยเข้ากับลูกปัดนะครับนี่เราใช้แค่สามลูกก็พอนะครับหรือใครใช้มากกว่านั้นก็ได้ ร้อยเข้าไปลูกที่หนึ่งสีเหลือง อ้าวไม่ใช่สีเขียว ลูกที่สอง แดง แล้วก็ร้อยเข้าลูกที่สามไอ้ลูกที่สองเหลือง ลูกที่สามแดงนะครับเขียวเหลืองแดง สายกัญชา ชอบ หรือเปล่าเขียวเหลืองแดงหรือแดงเหลืองเขียวสามลูก หรือสี่ลูกก็แล้วแต่นะครับ ตามท่านชอบแต่ผมว่าสาม ลูกกำลังพอดีต่อไปนะครับนี่ครับ ตะกร้อมา ร้อยเข้าไปอีกนะครับ ร้อยตะกร้อเข้าไป ก็จะได้ แบบนี้ นะครับเข้าไปแล้ว ใส่ลูกปัดนี่หมายความว่ากันไม่ให้ลูกปัดไม่ให้ตะกร้อมันม้วนเข้ามา พันครับลูกหมุนหรือสายเอ็นเมนหลักของเรานะครับต่อไปนะครับเราจะมาถัก ครับเอาสาย พี อี มาถักกับ ตะกร้อนะครับก็ดูว่าตรงไหนมันเรียบๆหน้าถักถ้าตรงนี้เห็นไหม เป็นปุ่ม ไม่ถัก ถักตรงนี้เรียบๆเห็นไหมเรียบนะครับ ที่การถักก็คือดึงให้ตึงก่อนนะครับดึงให้ตึง ดึงให้ตึงแล้วก็เอานิ้วบีบไว้หน่อยปั๊บ จากนั้นก็ม้วนสอด ล่าง เข้ามาสอดเข้า ก็ดึง ดึงตึงนิดนึงจากนั้นก็เราสอดฝั่งซ้ายแล้วใช่ไหมครับ สอดฝั่งซ้ายแล้วทีนี้เราสอดฝั่งขวาบ้างสอดข้างล่างนะครับ สอดข้างล่าง สอดฝั่งนี้ ฝั่งขวา ขึ้นมาแล้วก็ดึง เห็นไหมครับแบบนี้นี่ นั่นแหละสลับกัน จะได้เป็นรูปแบบใครจะทำข้างเดียวก็ได้นะครับสองข้างนะทีนี้ก็มาซ้าย นะครับถักไปเรื่อยๆครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายดึงแน่นๆหน่อยนี่เราก็ได้แล้ว ขวา ดึง ซ้าย นี่ล่ะ ก็สอดเข้า ดึง นะครับเริ่มแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ จากนั้นก็ ขี่ซ้ายแล้วนี่ก็ไปขวา ตัดมา ดึง จะเป็นงานศิลปะนิดๆนะครับการตกปลาของเรา ก็ซ้าย ดึง ขี่ทางไหนละ ลืม ทางนี้บ้างเข้าซ้าย ดึงทางไหนก็ได้ครับถ้าลืม นี่ลงไปขวา เข้า ก็ดึง ซ้าย ดึงครับ ดึงแน่นๆหน่อย ขวา ดึง ก็ซ้าย พอครับแค่นี้พอ นี่ก็โอเคแล้วอันนี้ก็สวยแล้วนะครับนี่ครับ นั้นก็ เก็บ สายนะครับสักสองรอบ เหมือนแบบเดิมนี่แหละเหมือนสอดสายขึ้นมาแล้วก็สอดอีกรอบครับ ดึงมาดึง ก็ดึงรูดลงไป แน่น แค่นี้แล้วก็ตัด ด้วยเหมือนเดิมคัตเตอร์ นี่เห็นไหมครับตัดง่ายไม่ยุ่ยไม่ฟู ไปเช็คหล่น ปิดไว้แค่นี้โอเคแล้วครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยไหมครับ นี่ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาผูก ตัวเบ็ดกัน เบ็ดที่ผมใช้คือนี่ไซส์เป้งเลย สาม โอ ของยี่ห้อหนึ่งวิธีการผูกก็คือจะผูกเหมือนผูก ลูกหมุนเลยนะครับ ได้เลยครับ ชิ่งตรงนี้นะครับผมก็จะไม่เอายาวเท่าไหร่ก็มาวัดกับตรงนี้เลย นี่ให้มันเลยเลยเลยนี้มันสักนิดนึงนะครับ นี่เขามาผูกกับตรงนี้นะปลายเชือกอันเนี้ย ผูกตรงนี้ เอาแค่นี้พอ นี่ครับผมจะไปตกเวลาที่ปลามันชอบตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็แล้วแต่ครับมันจะมา ดูดเอาลูกตะกร้อนะครับ ดูดเอาตะกร้อเลยมันไม่เก็บกินข้างนอกมันดูดก็จะใช้ด้วยวิธีนี้ แล้ว เหตุผลที่ใช้อย่างนี้ก็เพราะว่ากัน ตัวเบ็ดนะครับหลุดเข้าไปในคอปลาลึกเกินไปนะครับเวลามันกินบางครั้งก็กลืนลงไปลึกติดคอปลดยาก ปลาอาจจะตายหรือช้ำได้นะครับก็เลยใส่แบบนี้ปลามันจะ เบ็ดมันก็จะไม่เข้าไปลึกนะครับมันติดแค่ขอบปากนะครับ ก็มาวัดกันครับ ได้แล้วก็ นี่นะครับจับไว้ สอดเหมือนกัน เงื่อนเดียว เงื่อนเดียวหากินได้ตลอด แล้วก็สอดฟ้าบ จัดแต่งให้มัน ดูดี นี่วัดดูเรื่อยๆถ้ามันยาวเกินก็ ดึงขึ้นมานะครับ นี่ แล้วก็พันเหมือนเดิม หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบนะครับ แค่นี้ จากนั้นก็ ปลาย นะครับแย่เข้าไปที่รู สองห่วงนี้จากนั้นก็ดึง ดึงจับปลายข้างหนึ่งไว้ ดึง ดึงดึง ดึงดึง นี่นะ ดึงดึงนี่นะเข้าแล้ว ดึงแน่นๆดึงแน่นๆอีก ชม แค่นี้เข้าไปแล้ว เราก็จะได้ ตะกร้อ ชิ่งข้างนะครับนี่ ตัดออกเหมือนเดิม แล้วใช้ไฟ ลนมันสักหน่อย โอ้ นี่ครับ แค่นี้จากนั้นเราก็จัดแต่งโดยดึงปลายตรงนี้ให้มันเข้ากัน แล้วก็จะได้ นี่ครับ ตะกร้อชิ่งข้าง
Wow!
ทำเองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้เบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นตะกร้อขนาดเล็กขนาดใหญ่ตะกร้อมะเฟืองตะกร้อตะกัวตะกร้อ ไม่มีตะกัวหรือตะกร้อลวด ตะกร้ออะไรก็ใช้ได้นะครับถ้าเป็นตกปลาบึกก็ใช้ ตะกร้อที่มันถี่ๆกว่านี้เพราะเราจะปั้นปั้นลำนะครับ นี่ก็ตกสวายก็ได้ ปลาบึกก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับกับช่อง Kaoyod Fishing นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ